จังหวัดลำพูนเป็นเมืองเก่ามาตั้งแต่ราวพุทธศักราช 1300 มีชื่อเดิมว่าหริภุญชัย ศูนย์กลางพุทธศาสนาในภาคเหนือที่รับอิทธิพลจากรัฐทวารวดีในภาคกลางพุทธสถาปัตยกรรมในเมืองจึงมีลักษณะผสมผสานกับศิลปะทวารวดีดังเช่นรัตนเจดีย์แห่งวัดพระนางจามเทวีสร้างโดยพระเจ้าสววาธิสิทธิ์เป็นเจดีย์ทรงปราสาทแปดเหลี่ยมขนาดเล็ก ตกแต่งซุ้มจรนำประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางประธานอภัยโดยรอบรวม8ซุ้ม เหนือขึ้นไปเป็นองค์ระฆังซึ่งยอดหักหายรูปลักษณ์ของพระพุทธรูปปูนปั้นรอบองค์เรือนธาตุนี้มีพระพักตร์เหลี่ยมพระโขนงต่อเป็นปีกกาพระโอษฐ์หนาแบบพระพุทธรูปศิลปะทวารวดีบางองค์ส่วนเศียรเป็นดินเผาซึ่งเป็นงานซ่อมแซมในสมัยต่อมา กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย